ตำนานเรื่องราวสองฝั่งโขงของป๋าแหวง จะเป็นพระเอก MV ไปเที่ยวเมืองนองเซโปนแถวภาคตะวันออกของลาวหรือภาคกลางของลาวนี่ก็น่าจะเป็นตำนานจบลงแล้วครับ เพราะว่ามีการดราม่าหลายๆ อย่างนะครับ บ่ว่าการจูบการหอม เสียงคอมเมนต์ FC แตกต่างกันไป ว่าบ่สมควร แต่ว่าคันผิดก็ผิดแต่แรกแล้วครับ ผิดแต่ผู้นำชุมชนอนุญาตแหละครับนะ ผิดแต่หมู่บ้านอนุญาต ถึงเป็นประเพณีอีหยังกะเพิ่นอนุญาต คันผิดก็ต้องผิดนำกันนะครับ เพราะว่าคืนนั้นฉลองฮอด 5 ทุ่ม คืนที่ 2 ฉลองฮอดตี 3 อาจจะมึนเมา เผลอพลั้งกอดหอมเลยเถิดนะครับ แต่ก็ได้เป็นตำนานปิดตัวไปแล้ว เพราะว่าด้วยปัจจัยหลายอย่าง ปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือ คุณลุงแสวงใช้บริการยูทูบเบอร์ไทยคนหนึ่ง โดยบ่ผ่านยูทูบเบอร์ลาวที่เคยทำคอนเทนต์กับป๋าแหวง จึงเกิดการบ่พอใจกันนะครับ จึงได้โทรเคลียร์กัน โดยการยื่นคำขาดให้ยูทูบเบอร์ไทยลบคลิป เพื่อบ่เป็นการขัดแย้งกันมากขึ้น ยูทูบเบอร์ไทยก็ได้ลบคลิป ตามยูทูบเบอร์ลาวร้องขอนะครับ กะคลิปในตำนานป๋าแหวงก็บ่มีแล้ว นอกจากช่อง สปป. ลาว ช่องอื่นๆ แชร์ไปนะครับ อาจจะมีเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เพราะว่าตำนานที่ป๋าแหวงเขาไปทำคอนเทนต์กะมีเสียงแตกนะครับ สองฝั่งสองฝ่ายนะครับ บางคนก็เห็นดีด้วย บางคนก็บ่เห็นดีด้วยนะครับนะ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ต่างจิตต่างใจห้ามกันบ่ได้นะครับ คนบางคนก็คิดว่าความคิดตนเองถูกต้องเสมอนะครับ อาจจะบ่ยอมรับความคิดของคนอื่นก็มีนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็พวกวางตัวเป็นกลางก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นป๋าแหวงกะคอนเทนต์เข้าไปสร้างแถวเมืองนองเซโปนก็น่าจะเป็นตำนานจบไปแล้วครับ ก็คงจะไปอีกลำบากนะครับ เพราะว่าขัดแย้งกับแอดฝั่งพุ้นนำแน่นะครับนะ แล้วก็ขัดแย้งกับลูกหูลูกตาคนบางคนแน่นะครับ แต่ว่ากะป๋าแหวงโชคดีครับ มีเสี่ยของหนุ่มไทยนะครับ บริษัทที่เฮ็ด MV เกี่ยวกับความบันเทิง กะได้โทรมาหาช่องไทยช่องหนึ่งนะครับ ขอเบอร์ ขอไลน์ ขอเฟซบุ๊กป๋าแหวงไป จะเอาป๋าแหวงไปเป็นพระเอก MV ไปถ่ายทำอยู่ภาคเหนือของลาวนะครับ เชียงขวาง เวียงจันทน์นะครับ เกี่ยวกับสาวลาวทางภาคเหนือบาดนี้ สาวลาวทางภาคกลางของลาว น่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะเป็นตำนานนะครับ น่าจะเป็นตำนานความรักสองฝั่งโขงสำหรับป๋าแหวงนะครับ เพราะว่ามีนักธุรกิจความบันเทิงของไทยค่ายหนึ่งนะครับ ได้เห็นคลิปเห็นวิวของป๋าแหวงเป็นแสนกว่าวิวนะครับ เลยสนใจ ติดต่อมาทางยูทูบเบอร์คนไทย ช่องที่ไปถ่ายทำล่าสุดนะครับ ก็ได้ให้เฟซให้ไลน์กันไป ก็ตกลงกันไปนะครับ ก็บ่น่าจะเดือนสองเดือนนะครับ จะได้เห็นป๋าแหวงออกเอ็มวีคู่กับสาวลาวทางภาคเหนือนะครับ ที่เป็นการร้องรำทำเพลง ก็จะผิดประเพณีคือเก่าก็บ่ฮู้นะครับนะ เป็นชนเผ่า ประเพณีแต่ละชนเผ่าของลาวมันบ่คือกันครับ แต่ว่าการไปถ่ายทำครั้งหน้า ก็สิได้ระวังตัวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทพาไปนะครับ ก็ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าแขวงเจ้านายเมือง ผู้นำหมู่บ้านชุมชน ทำเป็นหนังสือถูกต้องนะครับ เพราะว่าป๋าแหวงไปทางภาคตะวันออก หรือภาคกลางของลาวแถวใกล้เวียดนามนี่บ่ได้เป็นหนังสือ มันกะขัดสายตาคนลาวบางกลุ่มนะครับ แล้วก็คนไทยบางคนบางกลุ่มคือกันครับ เสียงแตกครับ เลยเกิดการดราม่า ยิ่งมีดราม่าทำให้ป๋าแหวงดังนะครับนะ คนบางคนเห็นความสำคัญของป๋าแหวงกะพอจะนำมาเป็นพระเอกเอ็มวีได้ กะจะได้ยอดไลค์ยอดวิว สร้างรายได้ กะดึงตัวป๋าไปนะครับ โดยให้ค่าตัวสมมาพาควรนะครับนะ ถือวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ บางค่ายเพลงบางค่ายหรือค่ายความบันเทิงบางค่ายกะถือโอกาส ถือวิกฤตเป็นโอกาสเลยนะครับนะ หลังจากป๋าแหวงไปโปรโมทการท่องเที่ยวให้ผู้นำชุมชนนี่แหละครับ แต่ว่าบางคนก็มองว่าบ่ดีนะครับ บางคนก็มองว่าดีนะครับ บางคนก็ว่าสิเอากองหลอกกองหลอนตำรวจไปจับ บางคนก็ว่าป๋าแหวงจะไปทางพุ้นบ่ได้ ก็ความคิดแตกต่างกันไปนะครับ ก็เคารพทุกความคิดเห็นนะครับนะ ก็บ่ได้ว่าไผผิดไผถูก สิ่งนี้มันก็ ถ้าผิด ผู้นำชุมชนก็ต้องผิดด้วย เพราะว่าเป็นผู้อนุญาต พ่อแม่สาวก็ผิดด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคนอนุญาตนะครับ อาจจะด้วยความเมาของทุกคนก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าคืนที่ 2 นั่นก็เลิกตี 3 ก็เบียร์เบิดประมาณ 10 แก๊ส 10 กล่องนะครับ กล่องหนึ่งก็มี 24 ป๋องนะครับ แก๊สหนึ่งก็ได้ถามว่ากล่องหนึ่งก็ได้ถามประมาณจัก 200 กว่าบาท หรือประมาณ 160 70 บาทครับ เบียร์เวียดนะครับนะ ก็จะประมาณเบิด 2,000 บาท ก็ที่หลายกล่องหลายแก๊สอยู่ครับ ก็มีการเมาเข้าคอกันธรรมดาครับนะ ภาพออกมามันจึงบ่สวยงาม ขัดหูขัดตาคนบางกลุ่มนะครับ ก็ด้วยความเคารพที่นำเสนอไปนะครับนะ บางคนก็ว่าได้ บางคนก็ว่าบ่ได้ ก็นั่นแหละครับ เลยจึงเป็นที่มาของนี่แหละครับ ป๋าแหวงก็ได้เก็บกระเป๋าตั้งแต่มื้อแรกเลยนะครับ ตั้งแต่คืนที่ 3 นะครับ เพราะว่าอยู่ได้ หมู่เพิ่นไปนำก็อยู่ได้ 2-3 มื้อ 2 คืนนะครับ ก็เลยปิดตำนานเซโปนเมืองนองนะครับ ก็จะบ่เห็นป๋าแหวงก็ไปเที่ยวอีกแล้วนะครับ ความคิดของผมนะครับ หรืออาจจะไปก็ได้นะครับนะ แต่ว่าผมเดาเนี่ยก็น่าจะบ่ไปนะครับ เพราะว่าขัดแย้งกับแอดทั้งพุ่นแน่นะครับนะ บ่เรียกใช้บริการแอดทั้งพุ่น มาใช้บริการยูทูบเบอร์ไทยนะครับ ก็เลยเกิดการขัดแย้ง มีการให้โทรมาให้ลบคลิปนะครับ เพราะว่าก็เกิดการบ่พอใจ ก็ในเมื่อลบคลิปแล้วก็เคลียร์กันได้นะครับ ก็เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันคือเก่านะครับ ก็บ่มีปัญหานะครับ แต่ว่าคอมเมนต์ก็ยังดุเดือดคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นผมเสนอคลิปเรื่องราวของป๋าแหวงคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับนะ เพราะว่าก็ได้จบกันแล้ว ป๋าแหวงก็เข้าไปทางพุ่นลำบากมากขึ้นนะครับ ก็จะได้เห็นป๋าแหวงอยู่เป็นพระเอก MV ของนักธุรกิจไทยแหละครับ สายบันเทิงนะครับนะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นหมอลำเก่านะครับ อาจจะไปเที่ยวทางภาคเหนือของลาวนะครับ เพราะว่าเพิ่นแย้มมาแบบนี้นะครับ ผู้ที่ให้เพิ่นเป็นพระเอก MV นะครับนะ แฟนพันธุ์แท้ป๋าแหวงก็น่าจะติดตามป๋าแหวงไปทางพุ่นแหละครับ บางคนก็ว่า เฮ้ย บ่แม่นสิไปเฮ็ดเสื่อมเสียทางภาคเหนือของลาวอีกบ่ ก็บ่แน่นะครับนะ เพราะว่าไปในนามบริษัทนะครับ ในนามบริษัทความบันเทิงนะครับเนาะ อันนี้จริงเท็จแค่ไหนก็นี่แหละครับ เพิ่นก็ได้โทรมาหายูทูบเบอร์ ก็ว่าจะได้ป๋าแหวงเป็นพระเอก MV นะครับนะ ผมก็จะรอเบิ่งผลงานของป๋าแหวงต่อไปนะครับ ในฐานะผมเป็น FC ป๋าแหวงคนหนึ่งนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวควันหลงของตำนานป๋าแหวงเมืองเซโปนเมืองนองกับหมู่บ้านผู้สาวกอดได้ก็ได้แค่เป็นตำนานแหละครับ ต่อไปนี้ก็คงจะบ่เห็นอีกแล้วนะครับเนาะ จะได้เห็นไปทางใหม่นะครับ เพราะว่าป๋าเพิ่นก็อยู่เชียงราย ก็ขึ้นไปทางพื้นที่ของเพิ่นหมดแล้วครับนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับ FC ที่ถามหาควันหลงนะครับนะ สวัสดีครับ